ครับหมอรุจครับผมหมอมีเทคนิคในการดูแลรักษา ริ้วรอย จากการขยับของกล้ามเนื้อบริเวณใบหน้าด้วยการฉีด Botulinum Toxin หรือว่าโบท็อกมาฝากกันครับผมเรียกว่าเป็นหัตถการยอดฮิตอันหนึ่งเลยนะครับผมสามารถฉีดได้หลายส่วนของใบหน้านะครับผม โดยจริงๆแล้วเนี่ยการหลักการทำงานของตัว Botulinum Toxin หรือโบท็อกเนี่ยก็คือจะไปยับยั้งการหดตัวของกล้ามเนื้อนะครับผม ตรงไหนที่ฉีดได้บ้างนะครับผมที่ฉีดบ่อยๆเลยส่วนมาก ของใบหน้านะครับจะเป็น ในคลิปนะครับจะเป็นฉีดบริเวณเขาเรียกหว่างคิ้วนะครับผมหรือว่าเป็นส่วน corrugator กับ procerus นะครับผมตรงนี้นะครับนอกจากนี้ก็ฉีดได้ที่หางตานะครับตีนกาต่างๆนะครับเวลาบางคนในเวลายิ้มเนี่ยจะมีขึ้นเป็นเส้นๆที่จมูกอันนี้เขาเรียกว่า bunny line อันนี้ก็ฉีดได้นะครับผมนอกจากนี้ใต้ตาริ้วรอยใต้ตานะครับผม อีกอันหนึ่งที่ฉีดบ่อยเลยก็คือจะเป็นการฉีด lower face นะครับตรงกรามกล้ามเนื้อกรามนะครับจะช่วยให้กล้ามเนื้อกรามเล็กลงนะครับ ใบหน้าดูเรียวขึ้นนะครับ ระยะเห็นผลนะครับผมหลังจากฉีด Botulinum Toxin เนี่ยนะครับประมาณ2สัปดาห์นะครับริ้วรอยต่างๆจะเห็นการลดลงอย่างชัดเจนนะครับแต่ละจุดเนี่ยนะครับเหมือนในรูปเนี่ยก็จะเป็นจุดการฉีดเบื้องต้นนะครับแต่จริงๆแล้วหมอก็จะมีการประเมิน ของแต่ละคนว่ามีกล้ามเนื้อตรงไหนที่มีปัญหามีริ้วรอยตรงไหนเยอะนะครับจะช่วยตัวเนี้ย หลังจากแล้วผลนี่จะอยู่ได้ประมาณ 4-6 เดือนนะครับสำหรับการฉีด Botulinum Toxin ตัวอย่างในรูปนะครับก็จะเป็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยประมาณสัก 2-3 วันนี้จะรู้สึกว่าริ้วเนี่ยคลายลดลงแล้วนะครับ เมื่อสัก2สัปดาห์เนี่ยจะเห็นผลชัดเจนสำหรับกล้ามเนื้อกรามเนี่ยหมอแนะนำว่าจะต้องรอดูสักประมาณ1เดือนนะครับถึงจะ เห็นผลการเปลี่ยนแปลงของ กล้ามเนื้อชัดเจนนะครับผมฉีดซ้ำทุก 4-6 เดือนนะครับ ความปลอดภัย มีมานานมากแล้วนะครับสำหรับตัว Botulinum Toxin นะครับผมถ้าใช้ของแท้ ของนำเข้าถูกต้องนะครับผมมีความบริสุทธิ์ ความปลอดภัยจะดีมากเลย คลิปเนี่ยนะครับหมอก็จะเป็นการประเมินบนการฉีดบริเวณหน้าผากริ้วรอยบริเวณหน้าผากนะครับก็จะมีให้ประเมินการขยับตัวกล้ามเนื้อแล้วหมอก็จะฉีด Botulinum Toxin ลงไปนะครับแล้วก็หางตานะครับพวกรอยตีนกาต่างๆก็จะมีการฉีด ลดริ้วรอยที่สำคัญคือ ต้องฉีดให้ออกมาดูธรรมชาตินะครับผมดูว่าดูอ่อนเยาว์ขึ้นถ้าฉีดแล้วใครทักว่าไปฉีดโบท็อกมาเนี่ยอาจจะเสียความมั่นใจได้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการฉีดที่เขาเรียกว่า Bunny Line นะครับที่ริ้ว ที่จมูกเวลายิ้มนะครับผมอันนี้ก็จะฉีดเจ็บนิดนึงนะครับ แต่ฉีดแล้วค่อนข้างสวยอันนี้ก็จะเป็นการฉีดบริเวณหางตานะครับผมรอยตีนกาจะเป็นกล้ามเนื้อที่วนอยู่รอบดวงตานะครับ อีกเทคนิคหนึ่งที่ในกลุ่มเอเชียเนี่ยจะมีการฉีดกันค่อนข้างเยอะนะครับก็คือเป็น Dermo Lifting คือจะเป็นการกระชับผิวลดริ้วรอยเล็กๆด้วยการฉีด Botulinum Toxin ที่มีการเจือจางในระดับหนึ่งเช่น1:5นะครับผมตัวนี้เนี่ยจะไปกระตุ้นพวกเส้นใยกล้ามเนื้อเล็กๆครับคือเรียก Biofibril ในชั้นผิวทำให้เกิดการหดตัวใบหน้าจะกระชับขึ้นนะครับก็จะเห็นว่าจะเป็นการฉีดชั้นตื้นนะครับจะขึ้นมาเป็นตุ่มขาวๆหายภายใน30นาทีนะครับตัวนี้ก็เป็นเทคนิคหนึ่งที่จะใช้เก็บกรอบหน้า ให้ดูเรียวกระชับขึ้นได้วิธีหนึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีการดูแลรักษานะครับแต่ว่าฉีดแล้วเป็นตุ่มๆแล้วมันจะมีการฉีดตั้งแต่ กรอบหน้าจนถึงคอใต้คางนะครับจะเป็น X lifting อะไรต่างๆหรือว่า Nefertiti lifting Dermo lifting ก็จะมีหลายเทคนิคนะครับ ขึ้นอยู่กับการประเมินสภาพผิวต่างๆหากใครมีคำถามข้อสงสัยหรือว่าอยากปรึกษาสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับแล้วยังไงฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้หมอด้วยนะครับขอบคุณมากครับ